นี่ค่ะนี่บาร์บีคิวไข่ชินเดอร์กันนะคะ นี่เอาไปแกะกันนะคะ ว้าวมันจะโดด ไม่แกะให้หน่อย นี
ได้อะไรคะ
่
ว้า
ว้าว
ว เจ้าหญิงอะไรคะเนี่ย
เจ้าหญิงดาโดตา เจ้าหญิงดาโดตาค่ะ
นี่เขาเป็น ตัวอะไรนะคะพี่วิว
ไม่รู้จักค่ะ
ซินโดเรลล่าเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้ mermaid
เจนโดเนียค่ะ
อ๋อ นี่ซินโดเรลล่าเหรอคะ
เจนโดเนียเอ้ยนี่เจนโดชิ
อ่ะดูอีกอันหนึ่งได้เป็น ได้เจ้าหญิงอะไรเอ่ย
นี่เจนดามั่ง
วางไว้ที่
เราต้อง ไม่ใช่ไม่ต้องประกบกันนะคะให้ดูเฉยๆอ่ะ นี่เราต้องเก็บไว้ตรงนี้อะค่ะ
ไหนชิมช็อกโกแลตสิคะ
นี่
อร่อยไหมคะ อืม
เออครับ
อร่อยครับ
เออค่ะ
อร่อยไหมคะช็อกโกแลต
อร่อยมากค่ะ
นี่เต้นเลย
เบเตอร์ อ่า นี่ได้เจ้าหญิงอะไรเอ่ย ช่วยช่วย
นี่เราก็ต้องเก็บกันนะคะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืมเบาๆค่ะเบาๆค่ะ ได้ตัวอะไรนะเต็มเต็มเต็ม โอ้
อีกแล้ว
ได้เป็น
เจ้าหญิง นันนีดากันนะคะ
เจ้าหญิงอะไรนะ
เจ้าหญิงกัน
เบฟ
แบบ
เบรฟผู้กล้า
แบบผู้กา
อ่า นี่น้องเบอร์รี่แกะไข่ได้ ได้เลยคะ
ได้
ได้ชุดเจ้าหญิงค่ะ
อ่า
อ่า ไว้ตั้งโชว์ได้เลยนะคะ แล้วก็ได้กินช็อกโกแลตด้วยใช่ไหม อืม อร่อยมากไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ โอเคค่ะ ตอนนี้จบรีวิวเท่านี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
อ่า
สวยไหม เบอร์รี่ชอบตัวไหนคะ
ทุกคนนี้
ชอบตัวนี้ใช่ไหม เขามีธนูใช่ไหมคะ